พอฉันไปฟังงานสัมมนาคนเดียวได้ปีหนึ่ง ตอนนั้นฉันได้ยินประธานปาร์คฮันกิวพูดว่านักธุรกิจทุกคนครับ พวกคุณอย่าเพิ่งหวังกำไรเลยครับ เพราะถ้าบรรดา partner เราได้กำไรก่อน เดี๋ยวกำไรมันก็จะมาหาพวกคุณเอง แต่ว่าตอนนั้น ฉันไม่มี partner เลยสักคนเดียว ตอนนั้นฉันจึงพูดกับท่านประธานไปว่า ต้องมีก่อนสิคะถึงจะดูแลได้ ตอนนี้ไม่มีเลยสักคน ในที่สุดฉันก็ได้ partner มาคนหนึ่ง แต่คนนั้นเหมือนกับดิฉันมาก ขายของก็ขายไม่ได้ คนรู้จักก็ไม่ค่อยมี พอท่านประธานรู้เข้า ท่านก็บอกว่าฉันจะต้องช่วยเขาทำให้สุดความสามารถ ฉันจะต้องช่วยเขาจนกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่เพราะทั้งฉันและเขาไม่รู้จักใครเลย ก็เลยจะต้องตะลอนไปตามร้านต่างๆ คอยถามว่ารู้จักอะโทมี่ไหม แต่เพราะฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ยิ่งมี partner ด้วยฉันก็ยิ่งรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ทุกคนทราบไหมคะ ถ้าคนเราไม่มีความมั่นใจเสียงของเราจะดังกว่าเดิมมาก เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน ฉันมักจะเป็นคนเปิดประตูเข้าไปก่อน และเข้าไปพูดกับเจ้าของร้านด้วยเสียงดัง ๆ ว่า สวัสดีค่ะ รู้จักอะโทมี่ไหมคะ <laughs> ถ้าฉันพูดด้วยเสียงอ่อนหวานอย่างทุกวันนี้ บางทีเขาอาจจะเปิดใจรับฟังก็ได้ แต่เพราะพวกเขาตกใจก็เลยปฏิเสธที่จะฟังเราพูดต่อ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ตอนสี่โมงเย็น ฉันเปิดประตูเข้าไป แล้วก็พูดดัง ๆ ว่า สวัสดีค่ะ รู้จักอะโทมี่ไหมคะ แต่คนนั้นกลับทำกับฉันเหมือนฉันไม่ใช่คน เขาหาว่าพวกดิฉันเป็นตัวซวย แล้วก็ปาเกลือใส่พวกดิฉัน เวลาที่ครอบครัวห้ามไม่ให้ทำก็เพราะว่าเขารักและเป็นห่วงเรา กลัวว่าจะไปเจองานที่ไม่ดีเข้า แต่พอฉันโดนคนแปลกหน้ามาปาเกลือใส่ มันทำให้ฉันคิดว่า นี่ฉันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ความรู้สึกตอนนั้นมันพังทลายไปแล้ว แต่พอฉันคิดทบทวนไปมา ก็พบว่าข้างหลังฉันยังมี partner อยู่ ตอนนั้นสีหน้าของเขาก็แย่ไม่แพ้ฉันเลยค่ะ แต่ฉันก็เลือกที่จะพูดกับเขาไปว่า คุณคะ อดีตของความสำเร็จ มันยิ่งน่าเวทนาเพียงใด ความสำเร็จนั่นยิ่งเรืองรอง เราสองคนจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ และขึ้นไปพูดบนแท่นให้ได้ จนในที่สุดทั้งฉันและเขาคนนั้นก็ประสบความสำเร็จ และกำลังตั้งใจทำธุรกิจต่อไป แน่นอนว่าการทำธุรกิจเราทำไปเพื่อที่จะได้กำไรคืนมา แต่ถ้าเราคอยช่วยและรับผิดชอบบรรดา partner และนักธุรกิจของเราให้เขามีรายได้ไปด้วยกันแล้วก็ หากทำแบบนี้ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันค่ะ หลังจากทำแบบนี้มาตลอด ห้า ปี หก เดือน ในที่สุดฉันก็ทำรายได้สูงถึง หก ล้านบาทต่อปี จากนั้นครอบครัวของดิฉันก็เริ่มเข้ามาทำเรื่อยๆ ส่วนตอนนี้พวกเขาก็กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ครอบครัวของฉันมาทำธุรกิจอะโทมี่ได้ หกสิบ คนแล้วค่ะ และมีคนที่ได้ หก ล้านบาทต่อปีถึง ห้า คนแล้วค่ะ ฉันคิดว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่ดีมาก ที่ช่วยชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้แบบนี้ ถึงแม้ว่าหลายๆ คนช่วงนี้จะกำลังลำบากอยู่ แต่ฉันก็หวังว่าทุกคนจะอดทนและข้ามผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ และประสบความสำเร็จด้วยธุรกิจอะโทมี่กันทุกคนนะคะ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ